เจ้าสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ มาเฮ็ดแกงเห็ดให้กินเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อส่วนผสมก็มีหลายอย่างพี่น้อง เฮ็ดแบบสไตล์เอ่อแกงหน่อไม้พี่น้อง นี่มียานางพร้อม ยานางเราแบบบดแล้วก็ละลายน้ำเรียบร้อยแล้ว ส่วนผสมก็ รายละเอียดมีไข่มดแดงพร้อม
แกงเห็ดใส่ไข่มดแดง
เห็ดเห็ดนี่ก็เห็ดเห็ดเฟืองเนาะ
เห็ดเฟืองเห็ดหูหนู
เออ เออเห็ดหูหนูแล้วก็หยัง
ผักขะแยง
ผักขะแยง
ผักขาผอมใส่สลัดผัก
อืมผักขาแล้วก็หยังบักบวบเนาะ
<laughs> หมักบวบหมักบวบ
เออน้ำเพิ่นก็เรียบร้อยพี่น้อง
แต่ว่าแต่ว่าจะเฮ็ดแบบแกงหน่อไม้ใส่ยานะ
เอ่ออันนี้หยังข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อข้าวเบื่อ
เออเราก็แช่น้ำก่อน ข้าวเหนียวแช่น้ำพี่น้องอืม อันนี้ก็ส่วนผสมที่ว่า สิตำเนาะมันก็มีหยังมีหยังแหน่สาวสวย
ผักบัวหัวแดงแล้วก็หัวสิไคร้
บ่เด้หัวสิไคร้
แล้วก็ตำใส่หมักพริก
ใส่บักพริกหน่อยหนึ่งเนาะ
จักหน่อยโดย
เออ ไปเฮ็ดนำกันพี่น้อง อืม ส่วนผสมไปตำเฮ็ดนำกันพี่น้อง โอเค
เริ่มจากกันข้าง
ข้าวหม้อ
หม้อน้ำยะนางก่อนพี่น้อง
นั่นนะ
จักหน่อยเอ่อฟดแล้วค่อยปรุงเอาเครื่องลงใส่
อืม อ่าสำเร็จบัดนี้
เครื่องปรุงตำแล้วเนาะ
ไปเอาไป แม่นแหละเอาไปใส่อันนั้นนะ
หม้อ
หม้อเลย เอาใส่หม้อ ดีแท้ควรจะน้ำฟดแล้วจะค่อยใส่ แต่ว่าใส่ก่อนใส่ลูก ก็ได้มีปัญหา อ่าแซ่บคือกันแซ่บคือกันพี่น้อง
ฟ้าว ฟ้าวมันฟด
อืม
<laughs> หิว
บ่ได้ เอาทำข้าวเบื่อพี่น้อง
ส่วนผสมต่อไปแม่น
อืม
ข้าวข้าวเบื่อ
อืม เอา ทำข้าวเบื่อตามเรียบร้อยแล้วก็ ผสมใส่น้อยหนึ่งพี่น้องผสมใส่
ผสมใส่น้ำธรรมดาบ่
เพื่อว่าให้มันเอ่อน้ำธรรมดา
แล้วก็ลงหม้อ
อืมจะค่อยเอาลงหม้อพี่น้อง อืม อืม
ถามมันฟดบ่
พยายามคนเด้อพี่น้องเด้อ
ถามมันฟดก่อนบ่
เพื่อว่าอ่าย้านมีการติดหม้อ คนหน่อยหนึ่งโอเค ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องนี่ปลาแดก
ปลาแดกสด
สดๆเลย อืม อืม <coughs> ใจจน มันเหลือแต่กระดูก อืม เป็นนัวเด้อพี่น้อง ประมาณหนึ่งบวงสะพี่น้อง เกลือสประมาณหนึ่งบ่วงเด้อ บ่วงซ่ากัน ใส่กะปินำไปพี่น้องเด้อแซ่บๆนะ ใส่นิดนึง เพื่อความหอม รสชาติจะได้กลมกล่อมแล้วก็หวานนัว คักๆโลด สูตรแบบอยู่ร้านอาหารเด้อพี่น้อง ใส่เห็ดต่อเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวน้ำนะ
เห็ดหูหนูซื้อมาแต่ตลาด มีแต่ต้นงามพี่น้อง ผมกำลังปรุงใหม่ เห็ดเฟืองพร้อม แกงแบบสไตล์แบบบ้านนาพี่น้อง นี่คักรส ใส่ไข่มดแดงด้วยพี่น้องนะ นี่คักรส
อืม
โอ้งามอีหลี เวลาเฮ็ด
น้ำลายแตก
เฮ็ดน้ำลายแตก
<laughs> หิวข้าว
อืม โอ้ย โอ้ยเห็นหน้าตาสวยๆแล้วนี่ กินอร่อยรส อยู่ร้านก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง ใส่เส้นหมูหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องนะ
เอาเพิ่มความนัว
เพิ่มความแซ่บ
แบบ easy แบบง่ายๆ
อืม อืมใส่หมกบวบด้วยพี่น้องนะ ใส่หมกบวบก่อน ว่ามันจะสุกสะอาดนะ หลังจากนั้นสุกแล้วจะค่อย ใส่ผักกะแยง กับผักขา ใส่ประมาณห้านาทีพี่น้อง ใส่ผักกะแยงด้วยพี่น้องนะ กับผักขา พร้อมกันเลยพี่น้อง ไป เรียบร้อยตักใส่หม้อพี่น้อง สมปี ไปกินนำกันพี่น้อง สำเร็จพร้อมเสิร์ฟแล้ว เอาเดี๋ยวเวลากินเลยพี่น้องเด้อ
อร่อยอร่อย
อาหารส่วนประกอบก็มีอ่า อย่างนี้ปิ้งปลาโอ้ทอดปลาให้หนึ่ง ไปมีแต่สองอย่างนี่แหละจำเจียวพี่น้อง ไปกินนำกันพี่น้อง นะ ไปดิพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อืม วันนี้กินข้าวกับหลาน สองคน มีภรรยาผมไปเข้ากล่องคือเก่าอีกแหละ คือเก่า คนบ่มักกล่องไว้แล้วเอ้า
คนขี้ลาไอ้มันจะเข้ากล้อง
อืม อืมนี่เสียง อืม ร้านมากับมาแต่บวชใหม่ๆ
จ้า
อืม เสียงหน่อยมื้อนี้ อืม บวชแก่บ้าพี่น้อง บวชจักมื้อ
ยิบมือ
สิบมื้อ
ด้วย
อืม ม่วนบ่
ม่วน
อืม พาเฮ็ดหยังไงล่ะ
ปัดถาดกวาดวัดถูศาลา
อืม
ตอนเช้าไปบิณฑบาต
บ่เท่าไหร่บ่ อืม
ตอนแลงมาเฮ็ดเวียก
เวลากินข้าวแลงติ
บ่ไหวลัก
อืม เอาบ่อยากแข็งเนาะ
เขาแข็ง
อืม เอาแข็ง
เขาแข็ง
อืมมันก็เมือง อืม แซ่บพี่น้อง กินน้ำปิ้งปลามากินกันนะพี่น้องเอ้า
ภาษาลาว
สอง
คณิตศาสตร์
สาม
ภาษาลาว เอ่อ มา หนึ่ง ภาษาลาววรรณคดี
อืม
สอง คณิตศาสตร์
อืม
สาม
มันชื่อแล้ว
อังกฤษ สี่ ศึกษาพลเมือง
อืม
ห้า พละศึกษา หก ศิลปะดนตรี
อืม
เจ็ด ประวัติศาสตร์
อืม แปด
ไอ ซี ที วิชาคอม
แปดที่ อืม
มีแปดวิชา
เอาลาพี่น้องเลย ครับคลิปนี้สวัสดีก็ได้เพียงนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเสียคลิปต่อไป คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
แซ่บหลาย